ฤทธิ์ ทางใจ มโนมยิทธิฤทธิ์ทางใจ ผู้ที่มีฤทธิ์ทางใจนั้นไม่ต้องทำใจ กับ ความคิดความนึก การวิเคราะห์วิจารณ์วิจัย สิ่งที่ เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันรู้เห็นเข้าใจอะไร นะครับจะคิดพูดทำอะไร ต่อไปหรือว่าจะดูรู้ดมกลิ่นลิ้มสัมผัสอะไร จิตที่เป็นใจที่เป็นมโนยิทธินั้นใจที่มีฤทธิ์นั้น นะครับ มันก็ ไม่ต้องใช้ความคิด นะครับใช้ใจไม่ใช้ความคิด นะครับความรู้สึกของใจ นะครับ เพราะว่าใจที่มีฤทธิ์นั้น มันเป็นทิพย์นะครับ รู้อะไรเห็นอะไรได้ยินอะไรทราบอะไรก็ รู้เห็นทางใจ นะครับ ไม่ต้องใช้ ตาหูจมูกลิ้นกายนะครับใช้ใจล้วนๆเพราะว่าผู้ที่ มีฤทธิ์ทางใจแล้วก็ไม่อยากใช้ตาหูจมูกลิ้นกายละ เพราะเบื่อหน่าย เพราะว่าความรู้ความเห็นความเข้าใจ ทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้น มันถูกหลอกได้ นะครับเพราะว่าเป็นมายาเขาเรียกว่ามายา มันถูกปรุงแต่ง ทางรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ ก็เลยต้องมาใช้มโนยิทธิ คือฤทธิ์ทางใจ ใจที่มีฤทธิ์คือใจที่สะอาด นะครับสะอาดด้วยศีลสะอาดด้วยสมาธิสะอาดด้วยปัญญา เมื่อใจมีฤทธิ์นะครับเป็นมโนมยิทธิใจมีฤทธิ์แล้วมีอำนาจมีตบะมีเดชแล้ว ใจก็จะนิ่ง นะครับนิ่งเฉย ไม่ต้องอาศัยความนึกคิด ปรุงแต่งว่าอะไรเป็นอะไร แต่รู้ได้ด้วยใจ นะครับรู้ด้วยใจ เพราะสิ่งใดที่รู้ด้วยใจนั้นด้วยความบริสุทธิ์ สะอาดสว่างสงบ มันจะรู้ชัดตามความเป็นจริง อดีตที่เกิดปัจจุบันที่เกิดอนาคตที่เกิด สิ่งที่เกิด เพราะว่าการรู้ด้วยใจนี่ทำให้เรานั้น ไม่ต้องไป ขวนขวายเพื่อจะรู้แต่มันมาให้รู้เองตามที่ควรจะรู้ควรจะเห็นควรจะได้ยินควรจะทราบ ไม่ต้องคิดเพราะความคิดนั้นเป็นอุปทาน นะครับคิดแล้วก็ ว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้จะได้อย่างนั้นจะได้อย่างนี้จะมีอย่างนั้นจะมีอย่างนี้ ซึ่งอุปทานร้อยอย่างก็ได้สักอย่าง นะครับ อุปทานล้านอย่างจะได้สักอย่าง นะครับพันอย่างจะได้สักอย่างแสนอย่างจะได้สักอย่างหมื่นอย่างจะได้สักอย่าง10อย่างจะได้สักอย่างซึ่งมัน เอาแน่เอานอนไม่ได้ นะครับแล้วแต่ เหตุปัจจัยว่าอุปทานนั้น ตรงกันไหม นะครับ แต่ถ้า รู้ด้วยใจนั้นไม่ต้องรู้ด้วยความคิด เพราะการรู้ด้วยความคิดนั้นเปรียบเหมือน เซอร์เวย์เฉยๆหรือสแกนเฉยๆไม่สามารถที่จะเป็นจริงเป็นจังเอาแน่เอานอนไม่ได้ มันก็เลยเหมือนโดนหลอกโดนความคิดหลอก หลอกให้ คิด หลอกให้ เชื่อนะครับหลอกให้รู้ ความคิดนี่มันหลอกให้รู้นะครับหลอกให้รู้ รู้อย่างนั้นรู้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่เป็นอย่างที่รู้ เพราะว่าความคิดนั้นเป็นอุปทาน ในอุปทานนั้นมันมีความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอน ทั้งอดีตอนาคตปัจจุบัน นะครับมันทำให้เกิดความไขว้เขวสับสนได้ เหมือนเขาเรียกว่ามันโนไปเองคิดไปเอง คิดไปเองรู้ไปเอง เชื่อไปเองเข้าใจไปเองเนี่ยมันผิดพลาด พลั้งเผลอ ผิดเพี้ยน ไม่ตรงต่อความเป็นจริงได้ เพราะว่าถ้ารู้ด้วยใจเนี่ยมัน ไม่ได้มาจากการฟังที่พูด ไม่ใช่การเห็นจากการที่พฤติกรรม เพราะพฤติกรรมนี่เลียนแบบหรือว่า มายาได้แสดงได้ คำพูดก็ปรุงแต่งได้พูดได้ตัดต่อเสริมแต่ง นะครับจะจริงจะเท็จ จะใช่ไม่ใช่จะ อย่างไรก็ยังไม่รู้ เขาเรียกว่ายังไม่รู้จริง นะครับ ท่านนั้นก็เลยเบื่อหน่ายที่จะ ไป เอาตามความคิดมาตามที่คิดหรือตามที่พูดหรือตามที่ทำ เพราะยังเป็นสังขารความคิดคำพูดการทำยังเป็นสังขารอยู่ ก็เลยเอาแน่เอานอนไม่ได้พึ่งพาอาศัยไม่ได้นะครับ ก็เลยเปลี่ยน จากการที่ว่าใช้สังขารในการดำเนินชีวิต มาเป็นใช้ใจ นะครับคือใช้ใจที่มีฤทธิ์ด้วยนะ คือมีความบริสุทธิ์ ด้วยศีล นะครับมีความสงบด้วยสมาธิ มีความสว่างด้วยปัญญา เพราะว่า ความมีสติสัมปชัญญะความอุเบกขาสติ นะครับสติสัมปชัญญะเรียกสติอุเบกขา สัมปชัญญะที่อุเบกขาเนี่ยความรู้สึกตัวเนี่ย สติสัมปชัญญะ ความอุเบกขามันจะช่วยในเรื่องของใจ นะครับใจที่มีฤทธิ์ นะครับใจที่บริสุทธิ์มันจะมีฤทธิ์ ท่านก็เลยให้เรานั้นใช้ใจ นะครับใช้ใจดู ใช้ใจ มองใช้ใจฟังใช้ใจดมกลิ่นแล้วสัมผัส ซึ่งการใช้ใจก็คืออยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆทุกสิ่งจะเข้ามา สัมผัส ให้รับรู้รับทราบ นะครับ เพราะว่าให้รู้ให้เห็นเอง ไม่ต้องดิ้นรนเพื่อที่จะไปรู้ไปเห็นหรือว่าไป รู้อะไรหรือว่าต้องรู้อะไรมันจะแค่รู้แค่เห็นแค่ได้ยินแค่ทราบ แค่นั้น เพราะว่าถ้าเรายังดิ้นรนที่จะรู้จะเห็นจะได้ยินจะทราบเนี่ย มันจะเป็นตัณหา นะครับเป็นอุปทาน เป็นทิฏฐิ เป็นอวิชชาโดยไม่รู้ตัวเลย เพราะว่ามันมีความคิด ความดำริ นะครับมันก็จะไปในเรื่องวัตถุกามกิเลสกามพยาบาทวิหิงสาการเบียดเบียน นะครับหรือว่าคิดไปในเนกขัมมะเมตตากรุณา ซึ่งก็ ยังเอาแน่นอนไม่ได้ มันยังอคติยังเป็นรายบุคคล นะครับเป็นเรื่องๆไป ท่านก็เลยให้เรานั้น รู้ด้วยใจเห็นด้วยใจได้ยินด้วยใจทราบด้วยใจ ก็จะเป็นเพียงสักว่า สักว่ารู้สักว่าเห็นสักว่าได้ยินสักว่าทราบ นะครับ รู้ด้วยใจก็เป็นเพียงสักว่ากาย สักว่าเวทนา สักว่าจิตสักว่าธรรม นะครับสักว่าธาตุ รู้ด้วยใจนะครับมีแต่ใจที่อาศัย ในการสื่อ กับคลื่นกับสัญญาณกับกระแส ของโลกของธรรม กับของวิญญาณ ของจิตของเจตสิก ในโลกธาตุโลกทิพย์โลกธรรมโลกของแสง เพราะว่าการใช้ใจเนี่ยมันจะละเอียด ปาณีต นะครับ เพราะว่าความเป็นทิพย์มันจะหลอกไม่ได้นะครับความเป็นทิพย์เนี่ยมันจะหลอกไม่ได้เพราะว่า ไม่ได้อาศัยการปรุงแต่งจากสังขารไม่ว่ากายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันส่วนหยาบส่วนละเอียด นะครับ ท่านก็เลยให้ใช้ใจในการดำรงชีวิตอยู่กับใจ นะครับอยู่กับใจไปกับใจมาจากใจ เพราะว่าใจที่ บริสุทธิ์ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญาเนี่ยมันจะ มีสติสัมปชัญญะอุเบกขา นะครับ ปัญหาอุปสรรค ก็จะถูกกำจัดแก้ไขได้ง่ายปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้ง่าย ไม่เหมือน คิดพูดทำไปมาเป็นอยู่ ในการดำรงชีวิตเกี่ยวข้องกับเรื่องเรียนเรื่องสอนเรื่องสวดเรื่องสร้างเรื่องเผยแพร่เรื่องปฏิบัติ เรื่องการงานการเงินเรื่องความรักสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวย ทุกเรื่องในโลกทุกเรื่องในชีวิตตั้งแต่ตื่นยันหลับเนี่ยเกิดแก่เจ็บตายทุกเรื่อง มันเป็นเรื่องของความคิดหมดเรื่องของคำพูดพฤติกรรมหมด ซึ่งมัน ทำให้เป็นกรรมเป็นสังขารกรรม เป็นกิเลสกรรมเป็นวิบากกรรม เป็นกิเลสสังขารเป็นกรรมสังขารเป็นวิบากสังขารหมด มันจะลงอยู่ที่สังขารหมด ถ้าเป็นใจเนี่ยใจจะเป็นวิสังขาร นะครับไม่เป็น วิสังขารกรรมไม่เป็นวิสังขารกิเลสไม่เป็นวิสังขารวิบาก มันก็เลยไม่มีปัญหาทางใจ ไม่มีปัญหาทางใจไม่มีอุปสรรคทางใจ ไม่มีเรื่องทางใจ นะครับใจที่เป็นใจที่เป็น วิสังขาร ถ้ายังเป็นสังขารอยู่นี่มัน ยึด 100% นะครับถ้าเป็นวิสังขารมันไม่ยึดเพราะว่ายึดไม่ได้เพราะในวิสังขารนั้นไม่มี อุปทานไม่มีอวิชชาไม่มีตัณหาไม่มีทิฏฐิ นะครับ ก็เลย ปกติมนุษย์ปุถุชนทั่วไปจะอาศัยสังขารในการดำรงชีวิตอยู่จะคิดพูดทำ จะดูดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสก็ใช้ตาหูจมูกลิ้นกาย ใช้ความคิดคำพูดกระทำในการดำเนินชีวิตก็เรียกใช้สังขารทั้งวันทั้งคืน อดีตอนาคตปัจจุบัน เมื่อมีแต่สังขารทั้งภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียดเนี่ย มันก็เลยหลงสังขารเป็นอุปทานเป็นทิฏฐิเป็นมานะในสังขาร เป็นอวิชชา นะครับเป็นกรรมกิเลสวิบากเป็นทิฏฐิอุปทานอวิชชาเป็นในสังขาร เมื่อใช้สังขารก็จะหลงสังขาร ยึดสังขาร ไป เกิดความ ยินดีพอใจเพลิดเพลิน รักใคร่รุ่มหลงหมกมุ่นมัวเมา สยบอยู่กับสังขาร ทั้งตัวเองและผู้อื่นทั้งภายในและภายนอกทั้งส่วนหยาบละเอียด เมื่อหลงสังขารก็เป็นทุกข์ ทุกข์เพราะสังขารเพราะสังขารมันไม่เที่ยงและสังขารก็เป็นทุกข์ด้วย และเสียใจเพราะความเปลี่ยนแปลงความไม่แน่นอนและสังขารเป็นความงามบ้างไม่งามบ้าง สังขารที่มันควบคุมได้บ้างควบคุมไม่ได้บ้าง ก็เลยทุกข์ แต่วิสังขารคือใจที่ไม่มี อนิจจังทุกขังอนัตตา ใจนั้นก็ปราศจากการที่ต้องควบคุม ที่จะต้องเป็นทุกข์ที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนหรือว่าอนิจจัง เพราะใจนั้นเป็นธรรมชาติของความว่าง ความว่างไม่ต้องควบคุมไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องเปลี่ยนแปลง เป็นอมตะธาตุอมตะธรรม เป็นอสังขตธาตุอสังขตธรรมอสังขาร มันก็เลยไม่มีปัญหาทางใจ ทุกคนมีปัญหาเกี่ยวกับสมองหมดคือความคิด นะครับความคิดที่เราเรียกว่า ปัญญา นะครับเรียกว่าปัญญาทางความคิด ปัญญาทางการฟัง ปัญญาการพูด นะครับปัญญาในการดูดมกลิ่นสัมผัสแยกแยะ แต่ถ้าเป็น ปัญญาอธินะอธิศีลอธิจิตอธิปัญญาเนี่ย มันเป็น มหาปัญญาคือปัญญาของใจเนี่ยเลยปัญญาไปแล้วเรียกว่าญาณ ปัญญาญาณ คือใจที่มีวิชา มีวิชา นะครับใจที่มีวิชามีวิมุตติ นะครับใจที่มีดวงตา ที่เป็นธรรม นะครับมีหูที่เป็นธรรมจมูกกลิ่นลิ้นรสกายสัมผัสที่เป็นธรรม ก็เรียกว่าเป็นธรรมหมดไม่ได้เป็นธาตุเป็นทิพย์แต่เป็นธรรม เป็นธรรมคือว่าง ว่างรับรู้โดยความว่าง รู้เห็นได้ยินทราบ ด้วยความว่าง นะครับรู้อะไรด้วยความว่างเข้าใจอะไรด้วยความว่าง มันก็เลยไม่มีความสงสัยไม่มีความลังเล ไม่มีความสับสนไม่มึนไม่งง ไม่เอะอะ นะครับ มันรู้เลยสำเร็จรูป ทางใจนะครับเรียกว่า มีความมีฤทธิ์ทางใจ นะครับ ชีวิตแต่ละวันแต่ละคืนถึงจะหลับตา ธาตุ ไม่ดูไม่ฟังดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสแต่ก็ยังรู้ ด้วยความเป็นใจ นะครับ ใจที่มีฤทธิ์ใจที่บริสุทธิ์ด้วยศีลด้วยสมาธิด้วยปัญญา ว่างใจที่ว่าง ใจที่โล่งที่โปร่งที่สะอาดสว่างบริสุทธิ์ ก็สามารถรับรู้สื่อ กับ วิญญาณกับเวทนากับสัญญาสังขารกับรูปที่เป็นรูปธาตุรูปทิพย์ ได้ หยาบละเอียดอดีตอนาคตปัจจุบันทุกภพทุกภูมิ นะครับก็เลยไม่ติดขัดข้องคา นะครับ กับธาตุ กับความเป็นทิพย์ นะครับก็รู้ นะครับเป็นอสังขตธาตุรู้ว่างรู้ในความว่าง นะครับ ก็เลยมีชีวิตอยู่กับใจ นะครับ ไม่ได้อยู่เพื่อตัวเองหรือเพื่อใคร มีชีวิตอยู่กับใจ นะครับนิพพานไปกับใจ นะครับ เมื่ออยู่ด้วยใจมีชีวิตอยู่กับใจหรือว่าต้องทำงานก็ทำงานด้วยใจ ไม่ได้หวังผลตอบแทนหวังผลประโยชน์ หวังที่จะเอาจะได้จะมีจะเป็น จากวัตถุจากสัตว์จากสังขาร นะครับ จะเสพสัตว์เสพสังขารเสพวัตถุก็หาไม่ เพราะใจนั้นไม่ต้องเสพ นะครับไม่มีตัวเสพเพราะสิ่งที่เราเสพอยู่มันจะเสพด้วยตัณหา ด้วยอุปทานด้วย ทิฏฐิด้วยอวิชชา ด้วยความพอใจยินดีเพลิดเพลินรักใคร่รุ่มหลง แต่ใจที่ ละขาดแล้วซึ่งความ ฉันทะความพอใจ ความยินดี ความเพลิดเพลินนันทิ รักใคร่ลุ่มหลงมัวเมาหรือว่าเพราะความอยากตัณหาหมดไปแล้ว นะครับสิ่งเหล่านั้นมันอยู่กับ สังขารกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้อง ลดละเลิกสลัดสละละคลายระงับไป ก็จะเหลือแต่ใจในการดำรงชีวิต อยู่ด้วยใจไปไหนมาไหนด้วยใจ นะครับไม่ไปไม่มาไม่อยู่ก็ด้วยใจ หรือว่าไม่มีการไปการมาก็ด้วยใจนะครับ จะดำรงชีวิตอยู่ด้วยใจ นะครับเมื่ออยู่ด้วยใจก็ว่าง นะครับว่าง สื่อสัมผัสทุกมิติ ทุกภพทุกชาติทุกภูมิออนไลน์หมด ครับ มันเป็นสัญญาณยังแต่สัญญาณเตือน ด้วยใจ รู้เห็นได้ยินทราบเรื่องราวของความเป็นธาตุเป็นทิพย์ ทั้งมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกยมโลกอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกใกล้ไกลหยาบละเอียด ก็ รู้ด้วยใจนะครับรู้ด้วยใจ เมื่อรู้ด้วยใจเห็นด้วยใจทราบด้วยใจได้ยินด้วยใจก็ เข้าใจตรงๆไม่ต้องการตัดต่อปรุงแต่ง ไม่ต้องมีคำแนะนำเพิ่มเติมอะไร อยู่ด้วยใจนะครับ รู้ด้วยใจ นะครับรู้ด้วยใจ รู้ด้วยใจว่ารู้ด้วยใจมันไม่ติด นะครับมันไม่ติดใจ มันไม่มีติดใจไม่ติดอารมณ์ ไม่ติดความรู้สึก ไม่ติดความนึกคิดไม่ติดความรู้ความเห็นความเข้าใจต่างๆรู้ด้วยใจทางเดียว เพียงพอที่จะ ดำรงชีวิตอยู่ชั่วขณะ ในแต่ละ เวลาในแต่ละ วันแต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละชีวิตแต่ละภพแต่ละชาติ รู้ด้วยใจ นะครับรู้ด้วยใจมันก็เลยสำรวม อายตนะสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สำรวมในความคิดคำพูดกระทำได้เลยได้ง่าย ได้แนบเนียนได้สนิท นะครับได้เรียบร้อย เพราะว่ารู้ด้วยใจ นะครับถึงจะสำรวม ถึงไม่ดูไม่รู้ถึงไม่มองไม่ฟังไม่ดมกลิ่นเล่มสัมผัสแต่ก็รู้ด้วยใจสามารถใช้ชีวิตตามปกติได้ โดยที่ไม่ต้องเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น ด้วยการมองการดูการฟังดมกลิ่นสัมผัสการแสดงออกพฤติกรรมคำพูดความคิดและการกระทำอารมณ์และความรู้สึก สีหน้าแววตาท่าทางกิริยาท่าทางน้ำเสียง ก็ไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น สำรวมได้สงบได้เย็นได้นิ่งได้เฉยได้ ไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้ง นะครับไม่วุ่นวาย นะครับเรียบร้อยเป็นระบบระเบียบสวยงาม ครับดูแล้วเกิดศรัทธา เกิดศรัทธา นะครับเกิดความเลื่อมใส เกิดความสงบระงับ นะครับตั้งมั่น นะครับ มีปิติมีความสุข ไม่เดือดร้อน ไม่ต้องหวาดผวาไม่ต้องกลัวไม่ต้องสะดุ้ง นะครับสำหรับ สามัญชนหรือว่าปุถุชนหรือว่าอริยะ เห็นแล้วเกิดความ สบายตาสบายใจ นะครับด้วยการ เกิดความสังวรสำรวมอยู่สม่ำเสมอ ไม่ประมาท นะครับมีสติมีสัมปชัญญะ มีอุเบกขา แล้วแลอยู่ นะครับโดยการ รู้ด้วยใจ ก็จะเป็นการสังวรสำรวมที่ดีก็จะเป็นศีล นะครับเป็นสมาธิ ครับอยู่ด้วยความสุขสงบเย็น ร่มเย็นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร รู้ด้วยใจ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ สงบสว่าง อิสระ ดำรงชีวิตอยู่อย่างนี้ ใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้ ก็ทำประโยชน์ ได้ง่ายได้เร็วได้สะดวกได้ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา รู้ด้วยใจแผ่เมตตาด้วยใจ นะครับให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย มีความ อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็น ปราศจากทุกโศกโรคภัยพ้นเคราะห์พ้นกรรมพ้นเวรหมดหนี้หมดทุกข์หมดเวรหมดภัย อยู่เย็นเป็นสุข ใช้ชีวิตอย่าง ร่มเย็น ก็แผ่ง่ายๆแผ่ด้วยใจ ให้ทุกชีวิตมีความสุขสงบเย็นไม่มีเวรไม่เบียดเบียนไม่พยาบาท มีความสงบอิสระหลุดพ้นจากทุกโศกโรคภัยเวรกรรมเคราะห์ภาระหนี้สินต่างๆก็จะอยู่เย็นเป็นสุขอย่างตั้งมั่นคล่องแคล่วควรแก่การงานเบาอ่อนโยนมีความสุขสงบเย็น เป็นสันติ ด้วยกันทุกท่านทุกคน รู้ด้วยใจ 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 รู้ ด้วยใจ นะครับ รู้ด้วยใจด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ รู้ด้วยใจด้วยกันทุกท่านทุกคน